หันหน้ามาคุยกันสักนิด ช่วยกันคิดแก้ไขดีกว่า รวมฟันฝ่า ปัญหาทุกเรื่องที่มี
ร่วมสนับสนุนโดย ธนาคารออมสิน พร้อมสนับสนุนธุรกิจ SME Startup Thailand เนื่องในวันสถาปนาธนาคารออมสินครบ 103 ปี ทางธนาคารได้จัดกิจกรรมพิเศษ 3 กิจกรรมหลักในปีนี้ กิจกรรมแรก คือการมอบกระปุกออมสินราชดำเนิน เป็นที่ระลึก1ใบต่อ1บัญชี แก่ผู้ที่เปิดบัญชีเงินฝากใหม่ หรือฝากเงินประเภทใดก็ได้ด้วยตนเองไม่ต่ำกว่า 500 บาท กิจกรรมที่ 2 ธนาคารได้เปิดรับฝากเงินฝากเผื่อเรียก 5 เดือน อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1.30 ต่อปี ซึ่งเปิดรับฝากสำหรับบุคคลธรรมดาตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไป และนิติบุคคลทุกประเภท โดยผู้ฝากที่เป็นบุคคลธรรมดาจะได้รับการยกเว้นภาษี เปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาท และหากมีการฝากครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาท โดยธนาคารจะคำนวณดอกเบี้ยเป็นรายวัน นับตั้งแต่วันที่ฝาก ซึ่งธนาคารออมสินจะเปิดรับฝากเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 5 เดือน ตั้งแต่ 1 เมษายน จนถึง 30 มิถุนายนศกนี้ กิจกรรมที่ 3 ถือเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดสำหรับครอบครัว ซึ่งประชาชนทั่วไปอาจจะยังไม่ทราบว่า ทางธนาคารออมสินยังมีอีกหนึ่งสิ่งดีๆ ที่มอบให้กับประชาชนมายาวนาน นั่นคือเด็กแรกเกิดในวันที่ 1 เมษายนของทุกปี ทางธนาคารออมสินจะมอบเงินขวัญถุงให้โดยที่เพียงพ่อแม่หรือผู้ปกครองนำสูจิบัตรของเด็ก พร้อมด้วยทะเบียนบ้าน ชื่อบิดามารดา มาแสดงความจำนงที่ธนาคารออมสินใกล้บ้าน และนี่จึงเป็นกิจกรรมพิเศษที่ทางธนาคารออมสินมอบให้กับทุกๆคน ซึ่งประชาชนทั่วไป รวมถึงผู้รักการออม สามารถเข้าร่วมได้ทั้ง 3 กิจกรรมนี้ กับทางธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ ตลอดระยะเวลา 103 ปี ที่ธนาคารออมสินอยู่เคียงข้างรับใช้ประชาชนมาอย่างยาวนาน และเป็นสถาบันการเงินของรัฐที่มั่นคงที่อยู่เคียงคู่กับคนไทย นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานธนาคารออมสินให้กับคนไทย และนี่คือสิ่งที่ชาวไทยทุกคนต่างตระหนัก และสำนึกและภาคภูมิใจ และร่วมที่จะสนองพระราชปณิธานของพระองค์ต่อไปค่ะ นับเป็นความมุ่งมั่นของธนาคารออมสินที่ดำเนินงานภายใต้ภารกิจในการส่งเสริมการออม และสร้างวินัยทางการเงินให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย พร้อมกับการทำหน้าที่เป็นแหล่งเงินทุนเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจ รวมถึงรองรับความต้องการในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนตามนโยบายรัฐบาล ภายใต้วิสัยทัศน์ การเป็นสถาบันการเงินที่มั่นคงเพื่อการออม เพื่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน และเสริมสร้างความสุขของประชาชน หากต้องการข้อมูลของธนาคารเพิ่มเติม สามารถติดตามสื่อประชาสัมพันธ์ของธนาคารออมสินทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ www.gsb.or.th Facebook GSB Society Official Line GSB ธนาคารออมสิน หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ หรือศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ที่ Call Center 1115 หรือ MyMo Call Center 1143 ต้องขอแสดงความยินดีกับธนาคารออมสินที่มีอายุครบ 103 ปีแล้วนะคะ ธนาคารออมสินยังคงยืนหยัดจริงใจรับใช้ประชาชนอย่างต่อเนื่อง ร่วมสนับสนุนโดย ธนาคารออมสิน พร้อมสนับสนุนธุรกิจ SME Startup Thailand